โชว์เดี่ยวขีมได้แบบสบายๆค่ะจะเพลงไทยเพลงจีนหรือว่าเพลงสากลก็เอาอยู่เพราะแม้จะมีอายุแค่ สิบห้า ปีแต่ว่าน้องช่อแก้วชนิตาธรรมทัศน์พิมลนักดนตรีดาวน์ซินโดรมมีประสบการณ์การเล่นขีมมาแล้วมากกว่า สิบ ปีค่ะเธอเคยไปแสดงยังต่างประเทศด้วยนะคะเช่นญี่ปุ่นเยอรมันและนิวซีแลนด์ และล่าสุดน้องช่อแก้วกำลังจะมีโอกาสได้โชว์ในไทยแบบจริงจังค่ะกับการเข้าร่วมเทศกาลดนตรีมาร้องเล่นเต้นกันเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนเด็กรุ่นใหม่จากทั่วประเทศที่มีใจรักและสนใจในศิลปะการแสดงต่างๆมาโชว์ความสามารถ ซึ่งนอกจากน้องช่อแก้วก็ยังมีเพื่อนๆนักแสดงกลุ่มดาวน์ซินโดรมอีกหลายคนค่ะมาร่วมแสดงด้วยไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการเต้นหรือว่าเล่นมายากลซึ่งก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองวันดาวน์ซินโดรมโลกที่ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปีด้วยค่ะ
สตาร์มูคิมค่ะ
แล้วก็มีสมาธิ
มีสมาธิ
หนูชอบเสียงเพลง
เสียงเพลงเพราะมาก จากศักยภาพค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน
เป็นแรงบันดาลใจค่ะ
พี่มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเองจะได้มีพัฒนาการในการในการพัฒนาการในการแสดงของเขา และที่สำคัญคือคนในสังคมอ่ะจะได้เห็นว่าพวกเขานี่มีความสามารถประกอบกับเดือนนี้เป็นเดือนที่เกี่ยวกับวันดาวน์ซินโดรมโลกด้วย เป็นวันที่เขาให้ความสำคัญ เราก็เลยเปิดเวทีให้เขาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมมาเล่นกับเราได้ที่นี่ค่ะ
บางเสด็จลูกหลานตาเพชรทำนา เรามาเตรเต็ด
นอกจากการแสดงของน้องๆกลุ่มดาวน์ซินโดรมงานนี้ยังมีการแสดงพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดต่างๆมาให้ชมด้วยค่ะเช่นการร้องเพลงฉ่อยเพลงเรือเพลงเกี่ยวข้าวรวมไปถึงเวิร์กช็อปสอนศิลปะการแสดงโดยงานเทศกาลดนตรีร้องเล่นเต้นกันจะจัดขึ้นทุกสัปดาห์นะคะที่สองและสี่ของทุกเดือนค่ะที่ศูนย์การค้า MBK Center ซึ่งจะเริ่มประเดิมคิวแรกในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ